ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ครับ
จริงๆเราเดินข้างๆทางมานะครับ แต่ว่าพอเข้าเขตบ้านแล้วมันดูจากชุดเนี่ยมันต้องเดินตรงกลาง <laughs> มันถึงจะดูแบบว่า
ดูเจ้าพ่อด้วยนะครับผมชูใจ
อลังการยิ่งใหญ่ เฮ้ยไม่ต้องบอกผมยังรู้เลยเนี่ย
ทำ
ชูใจโฮมสตูดิโอคอมพานีลิมิเต็ด
เรียก เรียกว่ากลัวพี่ดูไม่รู้ผมก็เลยสั่งทำป้ายตั้งแต่เมื่อวานนะครับรอเล่นครับทำได้สักพักหนึ่งแล้วครับผม
ครับผม อ่า ทำพักหนึ่งแล้ว เป็นบริษัททำอะไรครับ บริษัทชูใจเนี่ย
บริษัทรับงานก็คือรับทำเพลง
อ่า
ทำเพลงโฆษณาทำเพลงละครทำเพลงแล้วก็เราก็จะมีทีมฟรีแลนซ์ที่มาช่วยเราเชิญเลยครับผม
โอเค ลุย
ครับผม
ใครขี่มอเตอร์ไซค์คุณเหรออย่าบอกว่าคุณขี่มอเตอร์ไซค์ฮะ
ผม ผมขี่มอเตอร์ไซค์
จริงเหรอ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ผมพูดตรงๆว่าผมขับรถใหญ่ไม่เป็น
อันนี้รถให้ใครขับ
อันนี้รถภรรยา อันนี้รถภรรยา
อ๋อภรรยาขับรถแต่เราขับมอเตอร์ไซค์
ขับมอเตอร์ไซค์
กี่ปีแล้วนะหลังนี้
หลังนี้มาอยู่ได้ปีกว่าๆเกือบสองปีแล้วทีแรกก็ย้ายไปอยู่คอนโดเพราะแมวพอเรามี
เดี๋ยวนะ ก่อนอยู่คอนโดอยู่อะไรก่อน
อยู่อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์อยู่กันสองคนดันไปซื้อแมวมาเลี้ยง
อ่า ครับ ครับ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากให้แมวมีที่วิ่ง
ครับ
เราเลยย้ายไปอยู่คอนโดพออยู่กับแมวสามตัวไปไปมามาภรรยาท้อง
อ่า อ่า
ก็เลยต้องย้ายมาบ้านเพราะความคิดว่าอยากให้ลูกมีพื้นที่กิจกรรม
ได้รู้สึกว่าอยู่กับพื้นดินไม่ได้อยู่บนห้องลงลิฟต์
ใช่ ใช่ครับผม
ได้อยู่เหยียบดินได้ได้อาจจะขี่จักรยานเล่นแถวบ้านได้พอมีลูกปั๊บมันไม่เหมือนกันละเด็กมันต้องการพื้นที่
ครับผม ใช่ครับเพราะคนเยอะ สองสามคนของมันก็ต้องเยอะโอ้ใช่ครับเชิญเลยครับ
อยู่ไหมอยู่บ้านป่ะ
อยู่อยู่อยู่น่าจะอยู่ทั้งสอง
จะเอกลายเป็นลูกแมว
ยังยัง อ่าน่าจะอยู่ทั้งสอง
เฮ้ยโอ้โหคุณมีงาน ศิลปะแมว
ใช่มีอันนี้เป็น installation art
โอ้โหการจัดวาง
บ้านเรา ครับผม
เดี๋ยวพาดูแบบว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวตอนนกอยู่ตัวเดียวก็รังแค่นี้
ใช่
พอมีลูกปั๊บ
ก็ลังไปสามชั้นละ
รังสามชั้น
ถ้ามีอีกคนหนึ่งนี่ก็ต้องคงจะต้องไปหาบ้านเดียวอยู่ <laughs> ครับผมตอนนี้
แต่เราต้องเรายอมรับภาระนี้ใช่ไหมถือว่าเป็นภาระ
ใช่แล้วก็ยอมรับภาระหนี้สินไป
เรื่องธรรมดา
ใช่ครับเราก็เพื่อผู้อื่นมันไม่ใช่ชีวิตของเรา
จริงเหรอวะ
ชีวิตนี้ไม่ใช่ของเราเมื่อเมื่อเมื่อเราเกิดมาแล้วก็เช่าเขาอยู่
อ๋อหมายว่าเราวันหนึ่งเราต้องไปฮะเราเช่าเราเช่าร่างนี้อยู่
ร่างร่างกาย ร่างเราเราเช่าร่างกายใช่แล้วเมื่อเรามีคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องอยู่เพื่อคนอื่นด้วย
มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณอยากออกไปทำงานทุกวันเพราะคุณจะเห็นใบจากธนาคารว่า <laughs> ต้องส่งอะไร
มันน้ำตาจะไหล อย่าให้มันชีวิตจริงขนาดนั้นเลยครับผม
เฮ้ยมันจะได้มีแรงขับเคลื่อนเฮ้ยลูกแกเล่นตุ๊กตาแบบนี้ด้วยเหรอ
อ๋อครับผม อันนี้ของพ่อมันครับผม
เด็กผู้หญิงทำไมมันเล่นรถบรรทุกวะมันเล่นโฟร์วีลเนี่ย
อันนี้มันคือสิ่งที่พ่อมันไม่มีวัยเด็กครับผมสังเกตดูว่าของพ่อจะอยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเล เพราะว่าลูกจะได้ไม่สามารถหยิบได้ครับ
โดเรมอนของคุณ
โดเรมอนก็ของผม
เราให้ลูกเล่นได้ไหมหนูชอบโดเรมอน
ยังไม่ถึงวัยอันควร
อ่า
ของเล่นมีระดับอายุที่เหมาะสมของมัน
อ่า
เพราะฉะนั้นการที่เราซื้อเก็บวันหนึ่งอ่ะเขาจะได้เล่นแต่เมื่อถึงวัยอันสมควรถึงจะได้เล่นข้างล่างสมควรเล่นข้างล่าง
เออ อ่า
ไอ้พวกนี้เล่นไปก็พังไม่มีไม่มีประโยชน์
แล้วเขาไม่ได้เล่นตามคุณค่าของของว่าสมมติ
ใช่
figure มันคือการดูรูปร่างการออกแบบการอะไร
ใช่ยังไม่รู้คุณค่า
อายุอายุยังไม่รู้
อายุยังไม่อยู่แต่ว่าซื้อตั้งให้ดูก่อน
อันนี้เป็นส่วนพักผ่อน
ครับผมใช่ใช่
นั่งกินข้าวมีครัวอยู่ข้างหลัง
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ทำกับข้าวไหมภรรยา
ทำกับข้าวครับภรรยาทำกับข้าวอร่อยครับ
เฮ้ยมันเข้าไปอยู่ข้างในเองอ่ะ
อันนี้คือส้วมมันครับแมว
พอมันปวดอื้อมันเข้าไปเอง
แมวจะรู้ตัวจะ
เปิดดูเขาจะอายไหม
เขาจะอายครับอย่า
บ้าจริง
คือเขาเขาจะขับถ่ายในนั้นแล้วเขาก็จะกบใช้ทรายกบเพื่อกบกลิ่นไม่ให้ศัตรูตาม
เสร็จแล้วเขาก็กลับออกมาเอง
ใช่ครับกบกลิ่น
ต้องฝึกไหมหรือมันทำเอง
ไม่ครับก็เอาเขาเข้าทีเดียวเขาก็รู้แล้วว่าที่นี่นะ
เสร็จปั๊บออกมาเอง
ใช่บางวันมันก็กัดเราด้วยตัวเนี้ย
อ๋อนี่คือตัวแรก
อ่า อันนี้คือตัวแรกชื่อสีเทา
แปลว่าตัวนี้อายุมากกว่าลูกคุณ
อายุมากกว่าลูกผมปีหนึ่งนี่นี่คือตัวที่ทำให้ไปอยู่คอนโดไปเจอตัว
มาก่อนลูก อันนี้ห้องอะไรผมมองไกลๆนี่
อันนี้ห้องห้องทำงาน
เฮ้ยอันนี้สิคลังสมบัติเขาครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
มีเด็กจำนวนมากในอายุประมาณของคุณกอล์ฟเนี่ยเป็นคนที่มีการสะสมหรือว่าชอบที่เป็นของเล่นซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นผู้ใหญ่กันเกือบหมดแล้วแหละ
นี่คือสิ่งที่ไม่มีวัยเด็กเราชอบแต่เราจนนี่คือตอนเด็กไม่มีอะไรซื้ออันนั้น
เออ
ตอนเด็ก
การ์ตูนต่างๆ
ใช่การ์ตูนต่างๆทุกเรื่องที่อยากมีวัยเด็กอย่างเช่นลามูอย่างเงี้ย
เออ
ลามูอย่างเงี้ย
เอาครบเซตเลย
ครบเซตเลย
เฮ้ยคุณเก็บแบบไม่อ่านนี่หว่าอย่างเงี้ย
ก็เก็บต้องมีเวลาจะอ่านแต่นี่ยังไม่มีเวลาก็ยังไม่ได้แกะ ที่สำคัญคือนี่พี่ดูผมภูมิใจอันนี้มาก
ไหนอะไร ของจริงเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร
มันคือ เซตขายหัวเราะมหาสนุก เล่มใหญ่
โหนี่โบราณ
โบราณ
เฮ้ยคุณทันรุ่นนี้ด้วยเหรอ
ทันสิพี่แต่ว่าทันตอนเด็กมากก่อนที่มันจะเป็นฉบับกระเป๋าอะ
นี่นี่นี่บรรลือสารเนี่ยเป็นสำนักพิมพ์เก่าแก่พวกหนูจ๋าขายหัวเราะนี่เบโอนี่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 อันนี้นี่รุ่นผมคุณโอ้ยนี่ยับซะละเสียดาย
ใช่ โอ้โห โอ้โหเย็บยับนิดหน่อยไม่เป็นไรฮะนี่
เฮ้ย
เบบี้เบบี้เล่มห้าเล่มหกมั้งพี่เล่มสามมั้ง
โหนี่ก่อนผม
ใช่
เอ้ยเผลอๆก่อนผมเกิดว่ะพฤษภาคมสองพันห้าร้อย
ยี่สิบครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบ
อันนี้นะ น่าจะก่อนนั้นอีกแต่นี่ไม่กล้าแกะ
เฮ้ยคุณไปหามาจากไหนเนี่ย
ผมก็ตามเว็บตามอะไรเงี้ยใช่ตามใช่
ไปไปพวกร้านหนังสือเนี่ยเหรอ
ก็จะเก็บเก็บไว้ คือสิ่งที่สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโหยหาวัยเด็กแล้วก็จะตามเก็บตามเก็บ
นี่คือวัยเด็กของคนหลายคนนะครับหนังสือการ์ตูนโบราณที่อายุราคาประมาณห้าบาท วันนี้ผมว่ามูลค่ามันมหาศาลโดยเฉพาะมูลค่าทางใจ ผมพยายามจะหาเล่มเก่าๆว่ามันปีไหน ก่อนไปขอความในใจให้กระจ่างนิดนึง
ว่าประมาณไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่ครับ สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ
โห
การ์ตูนเล่มนี้อายุสี่สิบเจ็ดปีแก่กว่าคุณอะ
ผมตอนผมเอาได้มาผมก็ไม่คิดว่ามันจะเก่าขนาดนี้เก่าเก่า
แล้ววิธี
โอ้โหวิธีว่าอะไรเส้นเดียวว่า
วิธีวาดลายเส้นของ ของของผู้เขียนแต่ละคน
เก่าจริง โหนี่แปลว่าอาวัตเขาวาดมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยวาดวาดการ์ตูนมาสี่สิบเจ็ดปีแล้วเหรอพี่เนี่ย
เป็นอย่างต่ำนะ ท่านอาจจะมากกว่านั้นก็ได้แต่อันนี้คืออย่างอย่างน้อยเฮ้ยอันนี้เจ๋งจริง
สุดยอด
อันนี้
<laughs>
อันนี้ผมถึงกับอึ้งเลยโอ้โหเกมเกมบอย
เกมบอยเป็นกล่องด้วย
แล้วเอามาเล่นไหม
ก็นี่ก็เล่นอยู่ ตรงนี้ก็
ยังเล่นเกมตลับอยู่
ยังเล่นเกมตลับอยู่เราจะมีความรู้สึกว่าช่วงวัยเด็กเราจะมีความสุขมากเพราะฉะนั้นเนี่ย คือเข้ามาห้องเนี้ยแล้วแล้วไม่จริงๆไม่ต้องเล่นอะไรมันแล้วไปนั่งดูนั่งดูนั่งมองมันอย่างเงี้ยครับ
คือมันไม่ใช่กระเป๋าราคาเป็นแสนไม่ใช่เครื่องอะไรอย่างนั้นไม่และก็ไม่ใช่ของเก็งกำไรแบบว่า
ใช่ ใช่
ซื้อมาแล้วมันจะขึ้นราคาผมว่ามันเป็นเรื่องใจล้วนๆเลยเนี่ย
ใช่ใช่
อ่านี่คือคือห้องที่เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและลึกถึงวัยเด็ก
ใช่
ทำงานแต่งเพลงอะไรในนี้ด้วยไหม
ในนี้ด้วยแล้วก็นี่จะมีสตูดิโอเก่าๆ
อ่า โอเคเดี๋ยวไปดูข้างบน
ครับ เย่ เชิญเลยครับ อันนี้ชั้นสองนะครับ
ชั้นสองเป็นส่วนของอะไรครับ
อันนี้เป็นห้องแต่งตัวเบลแต่อันนี้ก็เป็นห้องนอน
อืม ก็คืออันหนึ่งไว้เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าแต่งตัวไป
ใช่เก็บเสื้อผ้าผู้หญิงผู้หญิงก็จะแยกไปเลยห้องหนึ่ง
ใช่ใช่เฮ้ยโอ้โหมีระเบียบมากเลยว่ะ เฮ้ยคุณเป็นคนมีระเบียบเลยนะ
<laughs> อันนี้
เฮ้ยชื่นชมนะเนี่ยไม่นี่เสื้อผ้าคุณใช่ไหม
อันนี้ ใช่ในเสื้อผ้าผม
ห่อพลาสติกอย่างดีเหมือนมาจากร้านซักรีดแล้วจัดเรียงหมวกเหมิก
ใช่
อันนี้ทำเองหรือเมียทำให้
<laughs> อันนี้นี่ก็จะมีทั้งทำเองเมียทำให้เลขาก็ทำให้ด้วย
คุณเป็นคนเลือกชุดเองอะไรเองไหม
ใช่เลือกชุดเองก็จะมีสไตลิสต์ช่วยดูด้วยครับ
ไม่นี่จากเรื่องไอ้นั่นป่ะ Forrest Gump
ใช่ Forrest Gump ชอบหนัง
คือ Forrest Gump ก็ทำบริษัทจับกุ้ง
ใช่
ตอนหลังแล้ว
ใช่
<laughs> หลังพายุแล้วคนอื่นคนอื่นไม่มีเรือออกแล้วเขาเลยรอดคนเดียวอ่า
รวยมาก ใช่ ใช่เขาเลยได้ ชอบหนังเรื่อง Forrest Gump มากครับ
น่ารัก เฮ้ยได้ยินเสียงไงเสียงใคร
อยู่ชั้นสามชัวร์เลย
ใช่ไหม
ใช่
อ่านี่ก็คือห้องนอนโล่งๆก็เป็นห้องแต่งตัวไปด้วยสำหรับคุณนะต้องมีห้องนอนลูกต่างหากไหมหรืออยู่ด้วยกันหมดเลย
ครับผม ไม่ให้อยู่ด้วยกันหมดเลยครับพี่สังเกตดูว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดกำลังทายว่าคุณอยู่ด้านไหน
อ่าโอเค
มันต้องยุบมากกว่าอีกด้าน
โถดูพูดเข้า
<laughs>
ไทยไทย
หมอนเด็กน้อยเนี่ยก็คือฝั่งฝั่งภรรยาแล้วก็ลูกมันอาจจะกิ้งมาตกตรงนี้ปกติเขาจะไม่ให้ลูกอยู่ฝั่งนู้นผมเดานะ ลูกคือฝั่งในคุณต้องอยู่ริมนอก
สุดยอดเรียกว่าเหมือนเรียนภูมิสถาปัตย์มา
ผิด แล้วผิด
ถูกต้องผมก็นอนหมอนสูงแล้วก็
เพื่อเด็กนอนหมอนสูง
เด็กเด็กจะไม่ไปทางนู้นเด็กจะมากิ้งมาทางแม่
เด็กตกลงมาจะได้ลงกองตุ๊กตุน
โอ้โหเหมือนเรียนภูมิสถาปัตย์
โอ้โหต้องเรียนภูมิสถาปัตย์เลยโอเคนี่คือนี่คือที่พักเฮ้ยก็ดีดีน่ารักหวานแหวว
<laughs> อ่าห้องนอนนี่ไม่มีอะไร ปกติ
ใครจะรู้ว่าการร้องแบบคำรามขนาดนั้นนอนห้องลายกุหลาบ
พี่ชีวิตไม่ใช่ของเราครับพี่ ผมไม่ได้เป็นคนเลือก เงินไม่ใช่ของผม
ถูกต้อง
ทุกอย่างเป็นของลูกและเมีย
ถ้าทำแล้วเขามีความสุข
เขาให้เขาไปเถอะ
ทำให้เขาไปเถอะ
ถ้าเขารู้สึกว่าอยู่อย่างนี้มันสบายตาเขาอยู่บ้านมากกว่าผมเพราะฉะนั้นก็ให้เขาเลือกเถอะ
จริงจริงจริงเฮ้ยนี่
ครับผม
ผมพยายามส่งทอดแบบเนี้ย
ครับ
แล้วคนก็หาว่าผมกลัวเมีย
ผมไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องกลัวเมีย
ผมบอกว่าสมมติคุณมีครอบสมาชิกในครอบครัวพ่อแม่ลูกหรือบางคนมีลุงป้าน้าอาอีกเยอะแยะ พอคุณทำบ้านไม่มีทางหรอกคนสามสี่คนมาจากคนละชีวิต
ใช่
มันจะคิดตรงกันโอ้อยากได้สีนี้อูตรงกันเลย
อ่าอ่า
อยากได้แบบนี้อุ้ยตรงกันอีกไม่มีทาง
ครับถ้าเรา
แล้วถ้าใครหาว่าเฮ้ยนี่ก็กลัวไม่ใช่เข้าใจชีวิต
ไม่ใช่ เข้าใจชีวิตว่าให้มันรู้ว่าใครใหญ่ในบ้าน
เฮ้ยมันจะกำลังกินแมวอีกตัว
ไม่เขาเขารักกันเขารักกันเป็นเรื่องกัดเป็นเรื่องกัดคอกันอ่าชั้นสามก็ตรงนี้ก็หิ้งพระ
จริงเหรอวะมันกัด ชั้นสาม ห้อง หิ้งพระหิ้งพระ
หิ้งพระแล้วก็มีหิ้งพระ
ได้ไหมมีเวลานั่งสวดมนต์ไหม
เล็กๆมีบ้างครับก็ขึ้นมาไหว้บ้าง
มีบ้าง
จ๊ะเอ๋ ทำอะไรอยู่คะ
เล่น
อุ้ยน่า
เล่น
ของเล่น
รักจังเลยอะ
เล่นเล่น
อยู่ค่ะ
ห้องเนี้ย
ของเล่นอยู่ค่ะ
เฮ้ยห้องรักจังเลย
สวัสดีค่ะ
ห้องของเล่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเหมือนเหมือนเมืองอะไรนะเดี๋ยวนะแดนเนลมิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเมืองที่เขาทำไว้ให้
เออ
คือคือพูดง่ายๆว่าเปิดไปก็อีกโลกหนึ่ง
เด็กอ่ะ เออน่ารักอ่ะอ๋อนี่แสดงว่าพ่อเขาทำให้หนูแบบ
เป็นเปิดไปไม่ถึง
อันนี้เป็น
ใช่
อาณาจักรเลยนะ
อาณาจักรเลย
เรียกว่าเป็นแม่ค่ะ มาเติมฝันตอนเด็ก
อันนี้ใครไอเดียใครเดี๋ยวเดี๋ยวไหน
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ไอเดียใครเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
สวัสดีลุงดูก่อนไหมคะจะงงๆนิดนึงนะครับพี่
จ๊ะเอ๋
จะค่อนข้างตื่นคน
เอ๋ อ่ะละ
เอาละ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 
อะไรอะไรอะไร
เออขี้
อ๋อเขาเป็นเขาเป็นแบบว่าขี้เขิน
เขาเป็นคนขี้อายค่ะ
ขี้เขินขี้อาย ไม่ค่อยได้เจอใครที่อยู่แต่กับแมว
กับแม่
อยู่กับแมวสามตัวกับแม่
ใช่ นั่นอ๋อรถ
ค่ะ
เอาอะไรลูกหนูจะเอาอะไร
เข้าตรงนี้ขอขอ
เขาจะขับรถเข้าบ้าน
หนูจะขับรถเข้าไปในบ้านเลยเหรอลูกเฮ้ย
ก็ขี้อาย เขินเบอร์นี้เลยเหรอ
ออกมาก่อน ออกมาก่อน ออกมาก่อน
เออนี่เป็นครั้งแรกที่เรามาถ่ายทำรายการนะครับแล้วก็แขกรับเชิญของเราขับรถหนีเข้าไปในบ้านของเขาแล้วก็
ออกมาก่อนลูก
ทั้งเราก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้วิธีการอย่างไรตอนนี้เราขั้นแรกเราขั้นที่หนึ่งเราใช้มาตรการให้ผู้ปกครองล้อมไว้ก่อน
เจรจาให้หน่อยว่า
เจรเจรจา
เอ้ยเจ๊เอ๋
แผนสองเราจะตัดน้ำตัดไฟครับ
ครับตัดน้ำตัดไฟ
ตัดระบบสื่อสารทั้งหมด
เจ๊เอ๋ เอ้ยเจ๊เอ๋
จ๊ะเอ๋
ใจเอ๋ชูใจ
จ๊ะเอ๋
เอา
จ๊ะเอ๋
ชื่อจริง
ขับมา
สวัสดี
ชื่ออะไรชื่อ
แล้วขับมา
ค่ะอ่าครับครับ
จริงชื่ออะไร
น้าออนสีหมอก
น้าออนแปลว่า
ปราดปราดปราดนักปราดผู้หญิง
นักปราชญ์
อ่าน่ารักน่ารัก
นะนะออนออนผู้หญิง
อ่ะเลยเลยเอา
ดีมากพิธีกร
นักปราดผู้หญิง
เอาเอา
จะชอบแขกรับเชิญที่ชื่อสั้นๆถ้ายาวแล้วจำยาก
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
น้าออนจำง่ายดีการ
เป็นพี่อิน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ไอ้ลูกลูกบ้านพังแล้วลูก รถมันชนหลังคาบ้านแล้วน่ะ ชนกำแพงบ้านแล้วออกมาแล้วในที่สุดเขาก็ยอมปล่อยตัวประกันคนแรกออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ ไหนยังไม่ฟัง
อายุสองขวบ
สองขวบ
สองขวบสี่เดือนค่ะ
สองขวบสี่เดือน
อ้าวเต้นเต้นเต้น
น่ารักยังไม่เข้าโรงเรียนเนาะ
ยังเลยครับ
ยังค่ะ
แม่แม่ทำแหละ
อ่ะ ทำอะไรอ่ะ
อันนั้นขี่ม้าให้ลุงดูหน่อยดิ
จะนั่งไหม
นั่งนั่งม้าให้ลุงดูหน่อย
คาดคาดเข็มขัดเลยอ่ะ
เขาเล่นยังไงต้องคาดเข็มขัดด้วยใช่ไหม
เล่นยังไงนะ
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยไป
ไปไหนคะ
ออกเดินทาง
จะไปไหนกันวันนี้
อ้าวอ้าววันนี้ไปไหนคะ
วันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหน
ไม่ไม่คาดไม่คาดไม่คาด
วันนี้ไปไหน อ๋อไม่เอาไม่คาดไม่คาด
ไม่ค่ะ
อึดอัดอึดอัด
โดนตำรวจจับนะ
ต้องคาดเบล
อ่ะ
อ่า
เขาเรียกเขาเรียกคุณว่า
เขิน
ป้าป๋า
ป้าป๋า
ป้าป๋าคนนี้ป้าป๋าใช่ไหมแล้วคนนู้นใครคนนี้คนนี้
ป้าป๋า
คนนี้
เรียกว่าอะไร
คนนี้คือใคร
นี่แม่อ๋อ
แม่แม่ชื่อคุณอะไรนะคะ ป้าป๋าชื่อพี่อะไรนะ ป้าป๋าชื่อพี่อะไร
มีชื่อพี่อะไรด้วยพี่อะไร
เขาเรียกพี่กอล์ฟ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟป่ะ
ไปไปทำกับข้าวก่อน
ไป
อ๋อ
ตรงทำตรงไหนลูกเอาเว้ยไปเว้ย ไปตามทางของไป
อ๋อตรงนั้นคือครัวมี
อ๋อตรงนู้นตรงนู้นอ่าไม่เป็นไร
อ๋อ
ครัวอยู่
ลูกอยากทำทำเลยลูก
อ่าตามสบายนะ
โห
เปลี่ยนไปเยอะไหมก๊อฟนี่เปลี่ยนไปเยอะเพราะตั้งแต่มีชูใจเบลเปลี่ยนไปเยอะไหม
ก็ เยอะนะคะ
อันที่หนึ่งคือจากคอนโดเมื่อกี้เขาเล่าละ มีคอนโดมีแมวพอมี
เขาจะมีแมว
ใช่ค่ะ
ลูกมันต้องมาเป็นแบบเป็นบ้านให้เขาอยู่กับพื้น
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก๊อฟเนี่ยผมเคยสัมภาษณ์มาแต่ก่อนสัมมาเลเยอะแยะมากมาย
ครับ
โอ้ยไม่ต้องพูดถึง
ครับ
ตายเป็นตาย
ค่ะ
ตายเป็นตายขอตายกับเหล้า
มีชื่อเสียงทางด้านนี้
ขอ ขอตายคาที่กับ
ขอตายคาที่กับเหล้าครับผม
กับพี่เขาเสร็จแล้วก็ในที่สุดแล้วก็ไม่เชื่อว่ามีใครเปลี่ยนได้แม้แต่พี่โจ้
ครับผม
ใช่เราเคยถามเขาค่ะตอนก่อนที่แบบยังไม่มีลูกว่า
จ้ะ
ถ้ามีลูกอ่ะจะเลิกเหล้าไหมเขาก็บอกยังไงก็ไม่เลิกต่อให้เป็นตายยังไงก็ไม่เลิกเหล้า
แต่ในที่สุดนี่อภินิหาร
ในที่สุด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
นะ
ของเด็กคนนี้
นะ
ใช่ถ้าไม่มีชูใจในทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่เบลว่า
ผมว่าไม่อยู่ไม่ถึงวันนี้ด้วยว่ะ
เนอะ
เพราะมัน
นะนะ
ก็เพราะเพราะเขา
ใช่ไหม ผมมีคุณพ่อที่ที่ที่ดื่มสุราแล้วผมรู้ว่าการเป็นการการ
การเป็นลูกของคุณพ่อที่ดื่มสุรา
การเป็นลูกของคุณพ่อที่ดื่มสุราติดสุรา มันเป็นมันมันเป็นมันเป็นมันเป็นความทุกข์ทรมานในบ้านมากผมถึงยอมเลิกดีกว่า คือเราอาจจะเราอาจจะเป็นลูกที่ติดสุราเราก็ไม่รู้สึกอะไรเราอาจจะเป็นสามีที่ติดสุราเราก็ไม่รู้สึกอะไรแต่แต่ผมไม่อยากเป็นพ่อที่ติดสุรา
ก็ไม่รู้สึกอะไรเออว่ะ
ครับผม
อันนี้ขอชื่นชมด้วยด้วยความ
ขอบพระคุณครับ
แม่ว่า
ครับ
แมนจริงๆ Man of the Year
<laughs> อันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะเมื่อก่อนเขาก็เขาก็เที่ยว
ก็เที่ยวกับพี่ก๊อฟนี่แหละค่ะก็
เดี๋ยวเหมือนเหมือนข้อมูลหรือผมเคยได้ยินว่าไม่ใช่สเปคทั้งคู่แล้วแล้วก็อะไรนะเดี๋ยวนะ
ใช่
ใช่ไม่ใช่สเปคสเปคพี่ก๊อฟคือสาวจุฬา น่ารักเรียบร้อย
เขาต้องการเด็กเรียบร้อย
เด็กเรียบร้อย
ใส่แว่น
อันนี้เป็นเด็กไงครับ
อ๋อเบลเป็นคนที่ตรงข้ามกับคนที่เขาชอบทุกอย่างเลย
ก็ไปเรียนเถอะ
เขาเขาชอบผู้หญิง
เป็นเป็นสาวปาร์ตี้
สาปาร์ตี้
เขาชอบผู้หญิงพูดน้อยแต่เบลพูดเยอะมาก
ก็เป็นคนพูดเยอะ
ใช่เบลเบลสามารถเป็นทุกอย่างได้ไม่ไม่สามารถเป็น
แต่ไม่ใช่สเปค
ไม่ใช่สเปค
ใช่ไม่ใช่สเปคเลย
ฝั่งคุณสเปค
สเปคเป็นผู้ชายตีตีตีขาวขาวสูงสูง
พิมพ์นิยมสมัยก่อนเลย
<laughs> เป็นผู้ชายเกาหลีค่ะ
ปุ๊บได้เกาหลีเหนือมาเลย
<laughs>
เหมือนเหมือนคิมเหมือนเหมือนคิมเหมือนคิม
เหนือกว่า อ่าผมว่าเหมือนคิวบามากกว่า
เหมือนคิม อ่า
เป็นแบบมาจากเหนือเลยเหนือโลก
เอสโคบา
แต่ เมื่อพอมีคนนี้ปั๊บ เปลี่ยนทั้งคู่เลยใช่ไหมเบลด้วยเหรอเบลยังไง
เบลก็เรื่องทุกอย่างกลายเป็นต้องมาดูแลบ้านทุกอย่างหยุดทุกอย่างเพื่อลูกเลิกเที่ยวค่ะนานๆทีถ้าแบบใช่ค่ะ
อืม เลิกบุหรี่
festival ใหญ่ๆเนี่ยก็จะไป
แต่ส่วนมากก็อุทิศเวลาให้กับคนนี้
โอ้ยเรียกว่าแทบทุกเวลาคือตัวติดกันนะคะชูใจนี่เหมือนอวัยวะ อีกโอ้ย
จริงป่ะ จะบ้าเลย ไอ้สามีตาเหลือก
ขอโทษค่ะ
ป๊าป๊าตกใจ
อวัยวะเฉย
นี่ทีวีนะเนี่ยเห็นไหมรายการเขาออกช่องเจ็ดไม่ได้
แต่มันไม่ใช่คำหยาบนะ
ๆไม่ใช
ไม่ใช่ใช่แต่ว่า
่
ไม่ใช่คำหยาบนะ
ไม่ใช่คำหยาบแต่ไม่
แต่เป็นการเปรียบเทียบที่ไม่เป็นไรนะลูกถือว่าไม่ได้ยินอะไรนะลูกนะ ผมขอเก็บไว้เป็นคลิปวิดีโอเก็บไว้คลิปเวลาทะเลาะกับเมียว่าเอาไหมอยากมีเรื่องไหม
ได้ได้เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้คุณเวลาทะเลาะกับเมียให้เปิดให้มันดู
เกิดอะไรขึ้น
ก็คือมันก็เปลี่ยนไปเพราะ
ครับ
คือเด็กคนเดียวสามารถเปลี่ยนผู้ใหญ่ทีเดียวได้สองคน
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างชัดเจน
อย่างเต็มใจและและมีความสุข แล้วไม่ได้รู้สึกว่าโดนฝืนหรือบังคับอะไร
คือแต่ก่อนถ้ามีใครมาบังคับว่าเฮ้ยคุณต้องอย่างนี้อย่าทำอย่างนั้นอย่านี่นะคุณจะเป็นมนุษย์ดื้อทั้งคู่ใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้นี่ดื้อมาก
คือ เรื่องบางเรื่องอ่ะพูดให้ตายยังไงก็ไม่เข้าใจจนกว่าจะเข้าใจและเข้าใจเลย
บางทีมันต้องปล่อยให้เวลาหรือโอกาสพิเศษมันเกิดขึ้น
ใช่ครับ
พูดตอนนี้มันก็ไม่เข้าใจหรอก
อืม
พูดเหมือนแบบถ้าผมให้คุณนั่งทำแมชชีนกลับไปหาก๊อฟวันนั้น
ก็ไม่เข้าใจโอ้โหมันไม่มีทางเข้าใจหรอก
ไปบอกมันว่า <laughs> คนอย่างมันจะฟัง
คนอย่างมันไม่ไม่มีทางฟัง
สมมุติคุณแบบนี่คือก๊อฟในอนาคตได้มาหาคุณแล้ว
มันก็คงเอาขวดเหล้าฟาดหัว
ไม่ได้
ตัวเองไม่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 ใช่
บางอย่างมันต้องเกิดขึ้นเอง
ครับผม
ก็ต้องเรียนรู้ที่จะเจอมันใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
วันนี้ต่างไปเยอะไหม ที่คุณมองตัวเอง
โอ้ เยอะมากๆเลยค่ะรู้สึกว่าโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูมีเป้าหมายชีวิตขึ้นเยอะเพื่อชูใจนี่แหละค่ะ
คุณเบลทำอะไรให้กับครอบครัวนี้บ้างเป็นแม่บ้านดูแล
เป็นแม่บ้านดูแลลูกแบบ full time ค่ะแล้วก็ดูแลพี่ก๊อฟเรื่องอาหารการกินเพราะว่าเป็นเบาหวานแล้วก็ฉีดยา
อ่า ครับ เป็นประมาณ เขาต้องกินอะไรไม่ได้กินอะไรได้
กินแต่คลีนค่ะไม่กินเยอะเพราะว่าคอเลสเตอรอลสูง
คุณยอมกินอย่างนั้นเลยครับ
ยอมครับ
ไม่ลำบากด้วย
ไม่ลำบากไม่ได้
ผมเคยไปต่างจังหวัดกับเขาเขากินทีเดียวสามสี่จานลูกน้องวิ่งมาเลยพี่ถูพี่ก๊อฟสั่งทีเดียวสามจานวางเรียงกันเลยนะไม่ใช่จานนี้หมดแล้วสั่งใหม่นะมันวางพร้อมกันปั๊บปั๊บปั๊บสลับจานแบบว่าโอ้โหเหมือนเหมือนมือมือทีมชาติอ่ะ
เจ็บตา
พอพี่ดูได้ดูข่าวก่อการร้ายได้ดูอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ายิ่งโลกเลวร้ายเรายิ่งต้องอยู่เราเราไม่รู้เราจะปล่อยให้เขาอยู่อยู่บนโลกนี้ยังไงโดยโดยที่เรา
อ่า อ่า โดยไม่มีเราดูแล
โดยยังไม่มีเราดูแลจนถึงเวลาอันสมควรเพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องรักษาชีวิตให้แบบยาวที่สุดเลยตอนนี้คือรอบหมู่บ้านนี่ก็คือเดินทุกเย็นเดินทุกเย็น
เอ้ยดีอ๋อนี่คุณออกไปเดินออกกำลังกายไปเองไม่มีใครบังคับ
ใช่ใช่เดินเดินเดินไปไม่มีใครบังคับเดินสักวันหนึ่งจะวิ่งเป็นพี่ตูนให้ดูแต่วันนี้ขอเดิน
มี ไม่มี
นี่
นี่แต่วันนี้ขอเดินก่อน
อะไรลูกอะไร
เขาถามว่าวันนี้มีไส้กรอกไหมคะ
ก็
วันนี้
หนูอยากกิน
ต้อง
มีโดนัทไหมคะ
ไส้กรอกเหรอ
อยากกินไส้กรอกอยากกินโดนัท
โดนัทเหรอ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยคุยเหมือนผู้ใหญ่ไว้ว่าวันนี้อยากกินอะไร
ใช่เขาชอบเขาชอบเล่นคุยโทรศัพท์ค่ะโอ้โอ
หนูชอบกินอะไร ฮะ โอ้ หนูชอบกินอะไรลูก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โทรหาใครโทรหาใครวันนี้
ชอบกินอะไร
เขินเขินขี้อาย
ก็ไม่รู้ดูถามไม่
มีผลต่างไหมอายุเห็นบอกอายุต่างกันเยอะคุณอายุน้อยมากตอนมีลูก
ใช่
ยี่สิบเหรอยี่สิบสอง
ยี่สิบสองได้ค่ะ
ตอนนี้ก็ยี่สิบสี่เพราะนี่สองขวบคุณเท่าไหร่
ก็ก็
สามสี่
สามสาม
สิบ
เพราะห่าง
สี่
สิบปี
กันสิบปี
สามห้าสิบปีใช่ใช่ครับก็ค่อนข้างที่จะเห็นเขายังเด็ก
ห่างกันสิบปีพอดี
ตลอดเวลาเด็กกว่าเราสิบปีอย่างเงี้ยเราเหมือนมีเขาเป็นทุกอย่างหมายถึงว่ามีเป็นน้องด้วย
อืม อ๋อถ้ามองในแง่มีน้อง
ใช่ ใช่ในเงี้ยมีน้องใช่บางทีก็เป็นลูกสาวด้วยซ้ำไป
ที่ต้องดูแล ต้องสอน
ใช่บางทีก็เป็นลูกสาวคนโตด้วยซ้ำไป
อ่า
บางทีก็เป็นเพื่อนแต่บางทีเขาก็สอนเรากลับเหมือนกัน
ในบางเรื่อง
ในบางเรื่องในบางเรื่องบางทีเขาก็ให้กำลังใจคือเขากลายเป็นว่าเราเรามีคู่ชีวิตที่เป็นคู่ชีวิตจริงๆคือเขาเป็นทุกอย่างเขาเรียกว่าคู่ชีวิตคือไม่ใช่แค่ภรรยาคือการอยู่ร่วมกับมนุษย์อีกคนหนึ่งอย่างเข้าอกเข้าใจกันว่าเขาอายุแค่นี้เราก็มองเขาตามบริบทแบบนี้ไปว่าแล้วแต่ว่าเขาจะเป็นอะไร
อ่า แบบนี้ ในความเป็นจริงของเขา
ใช่ใช่ในความเป็นจริง
อย่างเข้าใจเพราะส่วนมากมนุษย์ที่อยู่ด้วยกันกับใครก็ตามจะหลงลืมไปว่าคุณพยายามทำทุกคนให้เป็นมนุษย์อย่างที่คุณอยากได้
ใช่ใช่
เช่นคุณต้องเป็นอย่างนั้นคุณ
ครับ
ลงก่อนลงก่อน
ต้องเป็นอย่างนี้แต่จริงๆเขาเป็นไม่ได้หรอก
ใช่ ใช่ใช่เป็นไม่ได้หรอกเขาก็เป็นเขาเราก็เป็นเรา
อ่า
หาหาตรงกลางที่อยู่ด้วยกันได้ครับ
อ่า
ก็ก็จะพอดีเอง
มันเกิดขึ้นได้ไงอันนี้ มันเป็นข้อตกลงหรือว่ามันเป็นอย่างนี้แต่แรก
มันมันเป็นมันเป็นการการการลองผิดลองถูกทดลองดูแล้วว่าอย่างเงี้ยเหมาะที่สุด
มันเป็น
นะมีแต่เราไหม
โอ้ประจำ
โอ้ยมันก็มีบ้าง
เอาเอาถ้า ถ้าเทียบสมัยก่อนตอนยังไม่มีหนี้กับมีหนี้
โอ้ยตอนไม่มีลูกทะเลาะกันบ่อยกว่า
แต่ตอนนี้ทะเลาะกันบ่อยแต่ทะเลาะกันในไลน์คือไม่ทะเลาะกันให้ลูกเห็น
ใช่
หรือว่าถ้าทะเลาะกันปุ๊บผมรู้สึกอารมณ์หงุดหงิดปุ๊บผมจะขับมอเตอร์ไซค์ออกบ้านไปก่อนปุ๊บโดยที่จะไปสงบสติอารมณ์เออคือแล้วค่อยกลับการที่จะทำให้โลกนี้สงบสุขไม่ได้แปลว่าเราต้องมานั่งกอดคอกันร้องเพลง
ก็จะต่างคนต่างอยู่ก่อน
หรือต้องเข้าใจกันตลอดเวลา
แค่ ใช่หรือต้องเข้าใจกันอย่างไรแต่แค่ต่างคนต่างอยู่แล้วแยกไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ
เพราะตอนนั้นคุณไม่เข้าใจอีกฝ่าย
ใช่คุณไม่เข้าใจอีกฝ่ายคุณอย่าอย่าเพิ่งคุยกันไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีตกตะกอนแล้วอย่าใช้อารมณ์
คุณอย่าเพิ่งคุยกันเพราะมันจะทะเลาะ แล้วค่อยมาคุยเรื่องอ่า
มาคุยแล้วค่อยมาคุยกันเรื่องนี้ คือในเมื่อเราเป็นมนุษย์เราไม่เราไม่มีทางควบคุมอารมณ์เราได้ดีที่สุด
ก็แยกว่าอย่าไปทำให้คน
นั่งได้ไหม
ใช่
อื่น
เราก็ไม่มีทางควบคุมตัวเองคือแยกกันอยู่
เดือดร้อน
ข้าง
นึกถึงเรื่องนิทานโบราณเลยอะ
เรื่อง
เรื่องรุ่นพี่สอนว่าพี่ครับทำไมพี่อยู่กับภรรยาไม่เห็นมีมีเรื่องอะไรอยู่กันดีๆสอนผมหน่อยว่าทำไง
อ่า อ่า
พี่ก็สอนว่าเนี่ยเวลาพี่ทะเลาะกับแฟนถ้าทะเลาะเมื่อไหร่ปั๊บพี่จะออกไปรดน้ำต้นไม้ที่หน้าบ้านเมียอยู่ในบ้านไงพอทะเลาะไปออกไปรดน้ำต้นไม้ครั้งล่าสุดไปเยี่ยมบ้านพี่คนเนี้ยเป็นป่าดงดิบ
อืม สงสัยเขาเขาแท้แท้จะต้อง
ป่าดงดิบ ยิ่งกว่าเขาใหญ่อีก
เออสุดยอดครับตรงนี้จังหวะดีมากจังหวะดีมากจังหวะดีมาก
โอ้สุดยอดมากเลย นี่ก็คือเริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยอ๋อชีวิตเราจะต้องเป็นอย่างนี้
ใช่
ทำเพื่อผู้อื่นเนี่ยและผู้อื่นคนนี้ก็คือเด็กที่ไม่น่าเชื่อว่าทรงอิทธิพล
ใช่ ก็
มากขนาดนี้ผมมีข่าวดีจะบอกคุณก๊อฟ
ครับ
วันนี้มีคนคนหนึ่ง เขาอยากเจอลูกคุณ
ใส่ค่ะ
เขาเขาเขาไม่ได้เป็น
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โจรเรียกค่าไถ่ไม่ใช่
คน คนจากทางการอะไรไม่มีนะฮะ
คนดีๆคนปกติธรรมดาหน้าตาดีด้วย
อุ้ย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 
คนดีๆปกติน่าทำมาผู้ชายเขาอยากเจอเพราะอะไรครับ
ผู้ชาย เขาอยากเจอลูกคุณเขาบอกว่าเขาชอบลูกคุณแฟนคลับ
อ๋อเป็นแฟนคลับลูกผม
เป็นแฟนคลับเนาะ
อายุ
ยี่สิบกว่ามั้ง
ลูกผมสองขวบนะครับผม
เข้าใจ อายุเป็นเพียงตัวเลขคุณคิดว่า ผมควรจะให้เขาเจอไหม
ผมควรจะสกรีนก่อนพบหน้าค่าตาเขานิดนึง
จำเป็นไหมอ่ะหรือ
จำเป็นจำเป็น
จำเป็นเลยใช่ไหมผมอย่าอย่าเพิ่งพามาบ้านคุณอย่าเพิ่งให้เขารู้ว่าบ้านอยู่ไหน
จำเป็น คือผมไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นคนยังไงแล้วก็อายุยี่สิบกว่าแล้วมาตามเด็กสองขวบเนี่ย
ไปไปเจอ
งั้นเดี๋ยวป๊าป๊าไปดูให้หนูก่อนเนาะป๊าป๊าไปดูให้
ให้ให้ป้าป๋าไปไหม
แล้วหนู
เดี๋ยวมาป้าป่ามา
หนูหนูอยู่หนูอยู่กับแม่ก่อนเนาะ
หนูอยู่กับแม่
คุยกับแม่ก่อน
โอเค
หนูอยู่กับแม่ก่อนนะโอเคนะ
โอเค
เนี่ยลูกเสียใจขนาดไหนไปปลอบลูก
ลูกเสียใจ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้นี่
พี่มาออกมา
ทำอะไรอ่ะลูก
เสียใจว่าแม่เปรียบ
โอ้มีแกล้งร้องด้วยเหรอมีแกล้งร้องด้วยเหรอ
ตื้อดึง
นะเอาบอลขว้างหัวลูกเลย
เออ เออ
มีน้ำตาไหมนี่ถามตัวเองว่ามี
เหมือนมีคนถามด้วยนะ
ใช่ปกติคือ
แสดงว่าเคยมีคนถามเขา
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวได้เวลานัดเขาไว้แล้วไป
มีน้ำตาไหม
ได้พี่
ไปก่อนผมให้คุณสกรีนก่อนคือถ้าคุณไม่อนุญาตผมไม่ให้เจอโอเคนะเอาตามเอาตามคุณก๊อฟ
ไปก่อนดีกว่า นะ นะขอขอดูก่อน ดูแลลูกไปนะ
ได้
เออเช็ดลูกบ่อยๆ
รักลูกเหมือน
เธออาจจะโดนครูตีเพราะเรียนไม่เก่งในชั้นประถมเธออาจจะโดนรุ่นพี่ตบตีและไถเงินค่าขนมมีเรื่องให้
ไป
อีกมากตั้งแต่แม่เธอบังคับกินยารสขมและมีปัญหารอ
สิบห้าปีข้างหน้าคุณอาจจะนั่งในร้านกาแฟแบบนี้
อืม ครับ
แล้วมีผู้ชายคนมานั่งตรงนี้อาจจะใช่ฮั่นหรือไม่ใช่ฮั่นไม่รู้
อืม
คุณจะถามอะไรเขาถ้าสมมติเขามาบอกว่า
ต่อยต่อยมันก่อน
อย่าวู่วามอย่าใช้อารมณ์
อ๋อโอเคโอเคครับคุณหักอกผู้หญิงมาแล้วกี่คน ดึงดาว
ดึงดาว
ดึงดาวดึงดาวโอ้โหมันก็เอามันก็พอแล้ว